สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของ เพื่อนไอทีนะครับ ก็ พบกันวันนี้ก็ ตอนบ่ายๆนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นบ่ายสองนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ วันนี้ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็จะมาแนะนำนะครับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนกันบ้างนะครับ เพราะว่านานแล้วนะครับที่ไม่ได้มาแนะนำ เกี่ยวกับ แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน นะครับ ก็ เมื่อ หลายปีก่อนนะครับ น่าจะใช้คำว่าหลายปีก่อนได้ ประมาณสัก สองถึงสาม ปีก่อนได้นะครับ ผมเคยแนะนำแอปพลิเคชันที่แยกเสียงร้องนะครับ ออกจากเสียงดนตรีนะครับ ชื่อว่า Song Splitter นะครับ แต่หลายๆคนบอกว่า อืม มันเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้ว นะครับ ก็บางคนก็บอกว่ายังใช้ได้อยู่ เอาเป็นว่าถ้าใครใช้ได้ก็ใช้นะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันนั้น เป็นแอปพลิเคชันที่ฟรีนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลด ไปใช้งานได้ฟรี แต่ ปัญหาในตอนนี้ก็คือ เขายังอยู่ใน Google Play หรือไม่ อันนี้ผมก็ยัง ไม่ได้ไปค้นหา และก็ไม่ได้ใช้งานนานแล้วนะครับ ปกติ แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่แยกเสียงร้องออกจาก เสียงดนตรีนี้นะครับ ผมก็จะ ใช้ ใน ระบบออนไลน์ และก็คอมพิวเตอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ เกือบ เก้าสิบ ห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ ตัวแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Vocal Remover Pro นะครับคำว่า Pro นี่ต้องเสียตังค์แน่นอนนะครับ แต่ เขาก็ให้ได้ให้ใช้ฟรีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าฟรีนั้นอาจจะหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีโฆษณา นะครับ การซื้อนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท นะครับ ถึง เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นฟังก์ชัน แต่ละฟังก์ชันไปนะครับ น่าจะได้ซื้อ นะครับ ถ้า เจ็ดร้อย กว่าบาทนี้น่าจะทุกฟังก์ชันเลยนะครับ อันนี้ ขอเดาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็อาจจะไปดูไม่ละเอียด เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ แต่ผมมาบอกคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถหนึ่งเลยนะครับ ก็ เป็นแอปพลิเคชันที่หลายๆคน ต้องการอยากเอาไปใช้งานนั่นก็คือตัด เสียงร้องออกจาก เสียงดนตรีนะครับ เรียกว่าแยกเสียงร้องนะครับ จะมีคุณภาพดีหรือไม่ขึ้นกับ หนึ่ง ขึ้นกับต้นฉบับที่เราหามาว่าต้นฉบับ ที่เราหามานั้น เป็นรูปแบบไหน แล้วก็ สอง ขึ้นกับการ mix ของห้องสตูดิโอนั้นๆนะครับว่ามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน นะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างประกอบส่วนนะครับ เป็นไฟล์อะไรนะครับถ้าเกิดไฟล์ขนาดใหญ่เสียงละเอียดแค่ไหนเขาก็ อาจจะ ง่ายต่อการแยกนั่นเองนะครับ <coughs> สอง แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถเพิ่ม volume เสียงนะครับวิดีโอก็ดี เสียงก็ดีถ้าคิดว่าเสียงเบาเกินไปเราสามารถเพิ่มให้เขาเพิ่มได้นะครับ สาม ก็คือสามารถ convert จากวิดีโอเป็น audio ได้ ก็คือแปลงจาก audio เป็น เอ็ม พี สาม ได้นั่นเองหรือเป็นไฟล์ที่เราต้องการได้ สามแล้วเนาะสี่ สามารถ record นะครับบันทึกเสียงได้นะครับ ห้า สามารถตัดเพลง เป็นลิงโทนได้นะครับอยากจะตัดเป็นลิงโทนหรืออยากจะตัดอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับเพลงของเราที่เราหามานะครับ เพื่อไม่ให้การ เสียเวลานะครับผมจะพาไปสำรวจก่อนนะครับใน อี พี นี้ว่ามีอะไรบ้างส่วนผมก็ได้ทำการ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพาเข้าไปสำรวจดีกว่านะครับว่า มีอะไรนะครับส่วนวิธีการติดตั้งนั้นผมว่า คงไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เคาะเข้าไปเลยครับเขาชื่อว่า
เจ็ด Vocal Remover Pro
นี่ครับ Vocal Remover Pro นะครับเคาะเข้าไปเลยครับเมื่อเคาะเข้าไป
Vocal Remover Pro Vocal Remover Pro
ก็จะเข้ามายังยังแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับแล้วก็ลองปัดขวาไปนะครับ
Library ทับ
Library นะครับ Library ก็คือคลังอ่าไม่ว่าเราจะ แยกเพลงอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะเข้าไปดูในตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้แยกนะครับ ก็จะมาพาแยกใน อ่า อี พี อ่าหน้านะครับหรือ อ่าดูว่าจะ อี พี ไหนจะเริ่ม อี พี ไหนก่อนดีนะครับก็คือเขาทำได้หลายๆอย่างนะครับ ที่ผมพูดไปนั้นอาจจะยังไม่หมดนะครับ ก็ลองลองติดตามดู อี พี ต่อไปนะครับว่าผมจะ ทำ อี พี ไหนก่อนนะครับ อ่าเราเราเจอ Library แล้วนะครับ ปัดขวาไป
ไอโปรปุ่ม
อันนี้น่าจะเข้าไปดูรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ ปัดไป
เพจนูทันเทนเย
เพจนะครับ ปัดไป
รายการ
รายการนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร ปัดไป
บี ที เอ็น Split ปุ่ม
B V P N นะครับ
รายการ บี ที เอ็น Split ปุ่ม
V P N Split นะครับ อ่า ปัดไป
เลือกแล้ว Home ปุ่ม
Home ปัดไป
Tools ปุ่ม
Tool ปัดไป
Setting ปุ่ม
Setting นะครับ อ่า ปัดไป
ย่อปุ่ม
หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมบันทึกหน้าจอไว้นั่นเองนะครับ ปัดซ้ายมา
Setting ปุ่ม หน้าต่าง Vocal Remover Pro
เราจะเข้าไป เราจะเข้าไปดูที่ Setting นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เข้าไปที่ Setting เลยครับ
Setting เลือกแล้ว หน้าสองจากสอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด สาม หก สี่ เจ็ด หน้าสี่จากสอง หนึ่ง สี่เจ็ด
อ่า
ย่อปุ่มหน้าห้าจากสอง
ปัดขวาไปครับ
หนึ่งสี่วาดปุ่มวิดีโอพับหยุดปุ่มศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหน้า
นี่ครับ
remove arch หน้าต่าง Vocal Remover Pro หน้า Unlimited Vocal Separation Remove Arch หน้าแปดจากสอง
นี่ครับ
Unlimited Unlimited Song Length ห้า Instrument Separation Upgrade Pro ปุ่ม
Upgrade Pro
หน้าสิบจาก Page Disable Battery Optimization Please Click Remove Arch หน้าสิบเอ็ดจากสอง หนึ่ง สี่เจ็ด
Remove
สี่ แปดสามหน้า
Remove Ad
Feedback Share app with your Feedback
Feedback
หน้าสิบสามจากสอง Share app with your friends
Share app your friend นะครับ
หน้าสิบสี่จากสอง หนึ่ง More up Share app with your friends More up
Share app with your friend นะครับ
Park หน้าสิบหกจากสอง Rape us Privacy Policy หน้า Home ปุ่ม Privacy Policy
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
หน้าสิบแปดจากสอง Rape us Park More up Share app with your Feedback หน้า
เรา
Remove Arch Page Notification Upgrade Pro ปุ่มหน้ายี่สิบจากสองหนึ่งสี่เจ็ด
เราลองเข้าไปดูอัปเกรดโปรดีไหม เข้าไป
Vocal Remover Pro Restore Free Pro Free Pro Number of Separation หนึ่ง per day Unlimited Maximum Song Length ห้า min Unlimited ห้า min Unlimited Separation Mode หนึ่งทับสอง Track หนึ่ง สอง Remove Arch Art one Edit Batch Video to Audio Batch Vocal Separation Batch Format Conversion
อันนี้คือน่าจะเป็นฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับ <coughs> ขออภัยนะครับในเสียงที่ไม่เป็นผู้เป็นคนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่สามารถสลับเสียงอังกฤษได้นะครับ อันนี้ผมติดตั้งเสียงพูดของ Vocalizer นะครับ
Batch Volume Adjustment
นะครับ ก็คือเกี่ยวกับ volume นะครับ
สองพันบวก Music Material Priority Customer Support New Features หนึ่งหมานหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท New Features หนึ่งหมานหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ๋อ
สามหมานสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท save สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่งหมานหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ
สามหมานสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท save สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สามเดือนนะครับสามร้อย อ่า เท่าไหร่นะ เดี๋ยวฟังอีกทีนึงก่อน
หนึ่ง สามหมานสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท save สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ปัดไปอีก
สิบสองหมานหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท save หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปีนะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า
สาม สิบสองหมานหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท save หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่ครับ ปัดไปอีก
Free trial for สาม days ปุ่ม สิบสอง Free trial for สาม days ปุ่ม
อ่า รู้สึกว่าฟรีนะครับ เราสามารถจะใช้ได้ประมาณทักสามวันนะครับ อ่า จะ จะ จะใช้ได้ สาม วันนะครับ ปัดไป
Free trial for three days for the first subscription. After the trial, your subscription will automatically renew at the same price one period. You can manage or cancel subscription on Google Play in the upper right corner of this page.
อ่า งงเลยคราวนี้ อ่านยังไงครับ ปัดไป
ย่อปุ่ม Free trial free trial สิบสอง
นะครับ
สาม หนึ่ง นูฟีย priority cat สองพันบวกหนึ่งบัชวาเลียนอาร์บัชฟอร์บัชโวบัชวิดีอาร์วันเอ็นรีมูฟอาร์หนึ่ง หนึ่งทับสองเซลเพพันลิไมห้ามิลพันลิไมที Separation mode พันลิไมห้ามิล maximum song length ห้ามิลพันลิไมที
ก็คือเราจะสามารถแยกเสียงได้ความยาวไม่เกิน ห้า นาทีนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดฟรีนะครับ อ่า อันนี้นะถ้าผิดพลาดก็ต้องขอคอมเมนต์จากเพื่อนๆแบบด่วนจีเลยนะครับ อ่า ทีนี้เราแบ็กออกมาครับ
กลับปุ่ม Vocal Remover Pro ทีปักแชร์แอปวิดีโอฟรีทีปัก Remove Arch Reset Page Notification Upgrade ห้า Instrument Separate พันลิไมทีพันลิไมที Remove Arch กลับปุ่ม Press again to exit Vocal Remover Press again to exit Work หน้า ยี่สิบหก จาก สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หน้าที่ หนึ่ง จาก สอง ไม่ Vocal Remover Pro
อ่า เข้าไปใหม่นะครับ
Vocal Remover Pro
เราจะไปสำรวจที่ Tool กันนะครับ
หน้ายี่สิบเจ็ด Remove ทีปักแชร์แอปโมอัพปาร์เรฟอัส Home ปุ่ม Tools ปุ่ม เลือกแล้ว Tools ปุ่ม หน้า สามสิบ จากสองหนึ่งสี่
Tool นะครับเข้าไป
Tools เลือกแล้ว หน้า สอง จาก สาม
ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้แหละเราจะสามารถที่จะรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง
Setting ปุ่ม
Setting อันนี้ไม่เอาครับ
ย่อปุ่มวาดวิดีโอครับปุ่มปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย Remove Vocal หน้าต่าง Vocal Remover Pro Art วัน F Remove Vocal
Remove vocal นะครับ อ่า อันนี้แหละที่เราจะมาแยกเสียงร้องนะครับ แล้วก็
Art วัน Edit
Advanced Edit นะครับ ปัดไป
Trim Audio Art วัน Trim Audio
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเสียงนะครับ
Video to Audio
อันนี้น่าจะเป็นการแปลง convert จากวิดีโอเป็น เป็น audio นะครับ
จาซอเรื่อง Video to จาซอเรื่อง
อันนี้น่าจะเป็นการจัดการเกี่ยวกับ volume นะครับ เกี่ยวกับความดัง หรือความเบาความดังของเสียงนะครับ ต้องการอยากจะมาเบาก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับ ต้องการอยากจะเพิ่มความดังก็ต้องมาตรงนี้นะครับ ปัดไป
Split.
Split น่าจะเป็นแยกนะครับ แยกนะครับ
Recording.
Record น่าจะเป็นการบันทึกเสียงนะครับ
Voice Changer.
เอออะไรนะ
Recording. Voice Changer.
Voice Changer นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการนี่นี่ครับอ่าอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือการแปลงเสียงนะครับ ให้เราเป็นเสียงหุ่นยนต์เสียงอะไรต่างๆนะครับ ปัดไป
Convert audio.
Convert Audio อันนี้ตรงตัวเลยนะครับ ก็คือแปลงนะครับ แปลงเสียงนะครับ
Online music.
Online Music อันนี้น่าจะเป็นการไปโหลดเอา music ที่จะเอามาเป็น background หรืออะไรต่างๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ
Home ปุ่ม
หมดเท่านี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเขามีความสามารถอยู่ในระดับหนึ่ง คล้ายๆแอปพลิเคชันที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เราค่อยมาว่ากันต่อไปนะครับ ว่าจะเริ่มจากตรงไหนนะครับ จะพามาตัดนะครับเสียงร้องก่อนก็ได้นะครับ ผมลืมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
Split. Adjust video to R one edit.
อ่า อ่า ลืมเข้าพามาเข้าดูตรงนี้นะครับ Advanced Edit แปลว่าแก้ไขนะครับ แก้ไขขั้นสูง Advanced ก็คือขั้นสูง Edit ก็คือแก้ไข เออ เราจะลองเข้าไปดูตรงนี้นะครับ
Select files. Select files. ออก Refresh หน้าสอง Search ปุ่ม เลือกแล้ว Audio ทับ
อ๋อ อันนี้คือ
กลับปุ่ม
เราน่า จะ
Vocal Remover Pro.
อ่า เป็นการที่จะไปเอาเสียงมาแล้วนะครับ พอดีตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับ คลิปนี้ก็คือน่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ จะพามาตัดเสียงร้องกันนะครับ ซึ่งผมต้องไปหาเพลงที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาว่ากันนะครับ วันนี้ผมจันทวรเพื่อนไอทีก็ต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ รักษาสุขภาพให้มากๆ มีเงินใช้เยอะๆนะครับ ไม่ขาดมือนะครับ ให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ